ภาพไม่เต็มจอเหรอ อ้าว เริ่มเลยเหรอ โอ้โหเอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Cleaning Redville นะครับ เกมนี้ขอบอกกันเลยนะว่าผู้พัฒนาเขาบอกไว้ว่าเล่นจบได้ภายใน 20 นาที หรือเกินกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับ และเกมนี้พัฒนามาน้อยกว่า 1 สัปดาห์ ไม่ก็ภายใน 1 สัปดาห์อะไรเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นความคาดหวังก็มีไว้นิดเดียวก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องมากขนาดนั้นก็ได้เนื้อเรื่องประมาณว่า เมืองเล็กๆกลางป่า งานของคุณก็คือถ้าไม่แน่ใจว่ามันสะอาด อย่างไรก็ตาม สถานที่แห่งนี้มีข่าวลือ ไม่ทราบนะครับว่าเป็นข่าวลืออะไร ทุกอย่างเป็นอย่างที่เห็นเหรอ คุณแน่ใจนะว่าคุณปลอดภัย งานของคุณปกติเช่นที่นี่หรือเปล่า ไม่รู้นะครับเนื้อเรื่องประมาณนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ Redville ในปี 1976 มันไม่เชิงว่า Redville Redville อย่างนี้เหรอ ไม่รู้ ผมไม่รู้วิธีการอ่านชื่อเมืองนะ โอ้ นี่คือ speed ในการเดินปกติ เดินมีหน่วงด้วยนะ อ๋อเหมือนเราเป็นคนเก็บขยะ อ๋อ โอ้กระตุกขยะกระตุกขยะ เกมนี้อยู่ในหมวดหมู่ horror นะครับ ใส่ไง อ๋อต้องกด open นี้ ระบบ โอเค เข้าใจได้ เมาส์โอ้นี่ไง โอ้แล้วไงต่อเอาถังไปเก็บปะปิดเสียงบนมันโคตรเสียงอะไรวะมาขับไปทางนี้ได้ มันห้ามไปทางนี้เหรอ มันเก็บขยะเนี่ยเขาเก็บยันกลางคืน <laughs> จนถังความเขาเก็บยันกลางคืนเหรอครับ เพิ่งรู้ แต่ถ้าเป็นกูนะกูไม่รับงานอ่ะกลางคืนอ๋อไอ้เหี้ยขับด้วยลูกศรได้ด้วย โอ้ production มึงงง ผมนึกว่าเขาเก็บแค่เฉพาะช่วงแบบตี 5 6 โมงอะไรแบบนี้นะ ดีบ <laughs> ดีบมาชนต้นไม้ <laughs> ปัก ระบบขับรถเชี่ยอะไรเนี่ยโคตรยากเลย Welcome to Leveler ระบบขับรถแบบเสียงไม่มี นี่ไงได้แล้วนี่ เสียงอะไรวะ เสียงเป็นเสียงของในเกมด้วย Open ทิ้งไว้ อือฮึ ทำไมรู้สึกหมู่บ้านนี้เหมือนมันไม่มีอยู่จริงวะ ก็ไปเก็บตรงนู้น ขึ้นรถโนคัตซีน นั่นน่ะทำไมมันแหกกลวยไว้ให้ ไม่ใช่แหกคอวยนะกลวยกลวย โอ้ยการเดินก็ง่ายเหลือเกิน ไม่ได้เหรอ ตอนนี้ก่อนปะ อือฮึ โอเค ผมอาจจะเล่นเกิน20 นาทีก็ได้นะเนี่ย ตั้ง จดหมายอีกละ I got the awful smell มันได้กลิ่นเหม็นอะไรงั้นเหรอ เหม็นอะไรเหม็นปลาโยยหัวคุดป่ะ หมายถึงปลาโยยหัวคุดอะที่เป็นปลาซึ่งปลาตอนนั้นมันเน่าเว้ย แถมมันเป็นปลาที่โง่ที่สุดในโลกด้วย <laughs> เป็นหมู่บ้านที่ขยะเยอะชิบหาย หมดยังอีกเหรอ ฟัก เชี่ยอะไรเนี่ย มึงใส่เสียงขับรถมาให้กูหน่อยก็ได้ มันรู้สึกเหมือนกูอยู่คนเดียวอ่ะ ฉันเหงา พี่ชาย ไม่มีหมาหอนด้วย ท่านผู้ชมไม่น่าจะได้ยินมั้งเสียงแม่งเบาชิบหาย บรรยากาศน่ากลัวดีนะ มีการทำฟิสิกส์ขยะหล่นปะ มีเหมือนรอยเลือดเลยปะ เก็บตองถุงได้ไหม ไม่ได้ จริงนะแถมมันเก่าแล้วก็เหมือนมีเลือดด้วย อ๋อไม่ใช่เลือดซอสมะเขือเทศ ว้าวซอสมะเขือเทศ <laughs> มุกโคตรเหี้ยเนี่ย ได้เวลาสรรหาใส่มุกนี้เนาะ ผมกลัวว่าเราที่เป็นคนเก็บขยะมาตลอดเราจะโดนรถถังเก็บ เราจะโดนรถเก็บขยะเก็บตัวเองไงดิ หมู่บ้านเหี้ยอะไรไม่มีคนเลย Design were not away here slow down ไม่ต้อง slow หรอกไอ้เหี้ยแค่นี้รถก็ slow อยู่แล้วเมาส์กาก <laughs> อยากโดนสปอนเซอร์เข้าจังครับเมาส์กากครับ สปอนเซอร์เข้าหน่อยครับพี่ พี่ชาย เราต้องการสปอนเซอร์ครับพี่ เฮ้ยเหี้ย เหี้ย มึงเหี้ยแล้วขยะออกมาวาง สัตว์มันเล่นกับมึงต้องเงียบแบบนี้เดี๋ยววะ ให้มันได้แบบนี้หน่อย อาจจะไม่ได้น่ากลัวมากนะถ้าเป็นแบบคนอื่นมาเล่น แต่ผมนั่นก็น่า มันดุ้งดีนะแบบเราหันไปเห็นเหี้ยอะไรเหลือบตาพอดีอะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าไง โอ้ยกูเกลียดระบบการเลี้ยวรถโว้ย ออกตัวก็หนืดด้วย เสียงอะไรวะ มันเริ่มเอากูแล้วมันเริ่มให้กูหล่อแล้วเกมอะ วางไว้นี่แล้วเราก็ขึ้นรถไปเลย Where they hiding from something จากบางอย่าง ทำไมมันรู้สึกว่ามันน้อยลงแต่ว่าขยะน้อยลงแต่ว่ามันดูชิ้นใหญ่ขึ้น คิดเองเหรือมั้ง อย่างน้อยก็ยังดีกว่าเกม Going for Milk วะ เกมนั้นไม่มีเหี้ยอะไรเลยขออ่านก่อนมา Where they hiding from you จากกูเหรอ ไม่ใช่ดิ หรือจริงๆแล้วถุงขยะนี่คือคน ทุกอย่างมันมีอยู่จริงหรือเปล่าแล้วกูมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า ใครจะทราบได้ อ้อกูเห็นถุงเยอะขนาดนี้ จอดแล้วใครมันทิ้งถุงไว้ตรงนี้ ว่ารถติดเสาไฟไอสัตว์ ระบบขับรถโคตรดีเลยครับ เอ้าแมวอะ แมวดำเมื่อกี้อะ เมื่อกี้แบบขนลุกเลย ขนลุกเลยขนลุกเลย ทำไมบ้านหลังนี้ประตูมันใหญ่แปลกๆวะ โรงงานเหรอ You are good at it. แม่งมีเสียงเคาะประตูด้วย เหรออยู่ป่ะครับลุง เฮ้ยออกมาไล่นี่กูกรีดนะเนี่ย เหมือนสมัยยังแมนอะ มีดเหรอ ปักมีด ไม่แปลกถ้ามีดมันไม่คมแล้วเขาคงเอาทิ้งแหละ เออ ไปเก็บมีดที่แบบมันไม่คมไว้ว่ะ จริง ถูกปะ ด้านหน้ามีไฟกระพริบ อะไรอะป้ายเหรอ เอ็งคืออะไร น่าจะแค่ป้ายครับ ถ้าเก็บอันนี้บทอันนี้แล้วหายไป อารมณ์เหมือนผีอำปะเนี่ยผีอำปะเนี่ย ถ้าเสียงเคาะประตู ปะไม่มีเหรอ เริ่มขนลุกแล้วนะกู You are good at keeping secret เอาตรงๆนะขับรถกลับบ้านเถอะ รถก็มีเนี่ย กลัวความมืดทุกคนยังจำได้ใช่ไหมจากคลิปสมัยแมน หรือคลิปไหนไม่รู้แต่กูบอกว่ากูกลัวความมืดซึ่ง ใช่กูกลัว รู้สึกว่ารถคือความปลอดภัยของทั้งชีวิตผมเลยว่ะ Lying to your friend and family ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ ขับรถเมื่อกี้ อะไรตัวอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวขึ้นรีเพย์ให้ดูนะครับ มันคงไม่ได้ติดรถมากับกูได้ใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้มันเห็นคนขึ้นรถมานะ มา แม่งเยี่ยวแตกเหรอ เอาคนหัวลุกไปไหนครับพี่มุกหมดยัง เริ่มกลัวแล้วนะกลัวแล้วนะ We all know your select your secret ไม่แตกเหรอ มึงจะรู้ไม่รู้ไม่รู้ ที่รู้กู กระจกรถกูแตก ใครมันปาใส่รถกู มึงนี่มันไม่ใช่รถกูด้วยซ้ำ รถที่ทำงานเว้ย เข้าใจหน่อยดิ ฮะ ซอสมะเขือเทศ เอามาใส่ให้ในรถกูแล้วเหรอมึงปาซอสมะเขือเทศเข้ารถกูมาเหรอ ไม่มากี่นาทีแล้วอยากจบเกมแล้ว You are lying a lie lie แปลว่าน้ำลาย เฮ้ยเจ้าแมว มันต้องมีจัมป์สแกร์ใส่กูสักอันหนึ่งอะ หวังว่าคงไม่ใช้มุกแมววิ่งมาเหมือนเดิมนะ หนู จดหมายยันนี่เลยวะ You better hurry It's great It's getting red อะไรสักอย่าง ทางนั้นไม่ต้องเก็บ เก็บเฉพาะถังนี้ หมด Red bag นี้รองเท้ามันเนี่ย อะไร อะไร ทำไมทุกอย่างเป็นสีแดง อะไรซอสมะเขือเทศเหรอ โดนผีซอสมะเขือเทศหลอกเหรอ เสียงอะไรวะ ไม่รู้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  ไปได้ปะ ติดเหรอ อ่ะ We want hurt you We need you เราต้องการคุณ ทำไมต้องเป็นกู กูเป็นแค่คนเก็บขยะ มาเพื่อเก็บขยะให้พวกมึงเฉยๆ ป้ายเบี้ยวๆนะ Slow down slow down slow down ประมาณว่าเราขับรถไปชนคนนี้เหรอ นั่นน่าเป็นจดหมายขอไปอ่านก่อน But there were no they mostly ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร เดี๋ยวขึ้นซับให้ทีหลังนะครับ เพราะว่าเราได้ฟอนต์มาใหม่แล้ว เราก็จะเห่อฟอนต์ใหม่เรานะครับ ถึงเราจะทำซับไม่เก่งแบบพี่ทอมก็เถอะ เสียงอะไร ไม่รู้ ใกล้จบยังใกล้จบยังเหนื่อย และกลัวด้วย ฮะ ทาง อะไรวะเนี่ย ทาง ปัก กูต้องไปทางนี้ปะ อ่ะ Goodbye Red Wheeler ว่ามันไม่ให้เราจบหรอก ไม่งั้นมันจะจบง่ายเกินไป มันไม่ให้เราจบ เชื่อกูเหมือนเราจะวนเข้าหมู่บ้านอีกรอบเลย ขับรถชนใครวะเนี่ย เอ้า โอ้คนนี้คือคนที่เขียนจดหมายแล้ว Julia Job นี่คืองานที่แท้จริงของเรา กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว แล้วมันก็จะกลายเป็นผีมาฆ่ากูนี่ เมื่อกี้บังคับชนแน่เลย กูเบรกไม่ทันด้วย โอ้ กลับมาที่เริ่มต้นเหรอ อะไรครับเนี่ย วัก รถก็มีตั้งหลายคันให้กูไปคนเดียว เลยไปเลิก คลีนแวต อะไรวะ ช่างมันแล้วกัน <coughs> เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ See you again next time อย่าลืมกดไลค์เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอ2ไลค์ขึ้นไปนะ ช่วงนี้ยอดวิวตกเหลือเกิน คลิปอะไรนะ The Smiling Man นะเฮียมัน7วิวอยู่เลย